สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะครับม๊อปมหัศจรรย์แบบถูแห้งนะครับวันนี้ก็มีรีวิวมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะชมรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องหมายเลขหนึ่งของไปรษณีย์นะครับ ที่เรามาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปแล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้านะครับผมสำหรับลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ม็อบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบหก นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือว่า สามสิบเก้า นิ้วเราก็จัดส่งให้ทาง ผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าวันนี้รีวิวจะส่งไปที่ไหนกันนะครับ อันนี้จะส่งม็อบ สิบหก นิ้วนะครับ อันนี้ม็อบ สิบหก นิ้วนะครับไทยคือม็อบ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนกันนะครับ วันนี้ จัดส่ง ไปที่อำเภอย่านตาขาวนะครับ จังหวัดตรังนะครับ ผมก็จัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมจัดส่งม็อบถูแห้งแบบ สิบหก นิ้วนะครับ ม็อบมหัศจรรย์นะครับ เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาพื้นที่มากฝุ่นเยอะนะครับ ถูน้ำแล้วพื้นก็เป็นคราบทุกครั้งเวลาพื้นแห้ง เป็นคราบสีขาวๆบนพื้นนะครับ ผมทักมาสอบถามกันได้นะครับม็อบมหัศจรรย์เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับ ช่วยแก้ปัญหาฝุ่นเยอะพื้นที่มากนะครับเบาแรงก็กระทุ่นเวลานะครับ แล้วก็แก้ปัญหาฝุ่นแล้วก็คราบที่อยู่บนพื้นนะครับวันนี้ก็จะจัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทยให้นะครับ Tiger Mop อันนี้เป็นม็อบ สิบหก นิ้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังถ้าเห็นคลิปนี้ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับม็อบมหัศจรรย์เป็นม็อบแบบถูแห้งนะครับ เอาไว้แก้ปัญหาฝุ่นนะครับแก้ปัญหาภายในบ้านทำให้พื้นสะอาดเงางามขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปได้เรื่อยๆนะครับขอบคุณครับจังหวัดตรังครับสวัสดีครับ